ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปเอาข้าคืนมา
โอ้โหอุตส่าห์ซื้อรถให้เอาคืนได้ไงเขาซื้อไปแล้วซื้อ
ไม่เอาอะ เอ็ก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 
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับไอทิวนะครับผมวันนี้นะครับ เป็นเรื่องงามยามดีนะครับผมเราจะเอารถแม่ยายไปขายไปไปขายไปไปขาย ฟังไม่ผิดครับ เอาไปขายโดยไม่รู้ตัวแล้วก็ซื้อคันใหม่มานะครับผมมาเซอร์ไพรส์เขานะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ตัวอีกนะครับผมเพราะเขานอนหลับอยู่ไปขายไม่ใช่นะครับผมจะเอาคันนี้ไปซ่อนเออแต่คันใหม่ผมซื้อมาแล้ว ซื้อมาให้เขาแล้วนี่ความใจดีของลูกเขยความสปอร์ตนะครับไปเดี๋ยวไปซ่อนกันก่อน ซ่อนไงดีวะ นี่นะครับผมเดี๋ยวแอบไว้อย่างนี้นะไป แม่ แม่ แม่
ไหม
รถแกไปไหนไม่รู้นะ
ทำไมอ่ะ
ไปดูดิไปดูดิลุกไปดูดิ
แม่ก็ขี่จอดไปข้างบ้านเนี้ย
เร็ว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 นี่แม่รถน่ะ
ตั้งแต่กลับจากสวนก็จอดอยู่
ไหนเล่ามาดูดิดูให้ดี
ใครมันขี่ไปไหนหรือเปล่า
ไม่มีขี่ก็ได้ยินเสียงรถเลยดิ เออ อ่ะล้อเล่นนะผมมันไม่ขายเองเนี่ยรถ
ฮะ
รถ
ฮะ
รถ
ฮะ
เอามาฮะมาแฮะ
เอาไปขาย
เอาไปขายแล้ว
แล้วจะเอารถที่ไหนไปสวนละเทว
ไม่ต้องกลัวผมซื้อคันใหม่มาให้แม่แล้ว
แล้วซื้อทำไมของแม่ยังใช้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดพูดเดี๋ยวสั่งให้แฮมก่อนให้ขี่มา
ของยังใช้ได้แล้วก็ ไม่ถามไม่ถ่ายเลยนะเทว
ถามทำไมล่ะ ฮัลโหลแฮมขี่มาเลยขี่มาเลยรถคันใหม่พี่อ่ะที่ซื้อให้แม่อ่ะ เออเอามาเลยเอามาเลยเอามาเลยแม่เขารออยู่
ไม่ได้อยู่แท้ๆแม่ก็ขี่รู้ใจกันอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็ต้องเอากระทุกของไปสวน
ของมันใช้เวลานานมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงอะแม่เข้าใจไหม
จะเปลี่ยนทำไมอะมันใช้ได้
มันใช้เวลานานแล้วมันก็ต้องซื้อคันใหม่ให้มันที่มันดีกว่าเดิม
โอ้โห
ดีกว่าเดิม
ของเก่าว่ามันรู้ใจกัน
ดีกว่าเดิม คันใหม่มันต้องดีกว่าคันเก่าครับทุกคนนะครับแม่ยายก็เขาไม่เปิดใจรับนะครับวันนี้เขาจะเปิดใจรับมาดูกันครับว่าแม่ยายจะเปิดใจรับรถคันนี้หรือเปล่า
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
ถอยมาเลยลงมาถอยมาเลย
เอ็ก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 
พอลูกพอพอลูกพอ มาครับ คันใหม่ใช้ไร้กว่าเดิมแน่นอน คันนี้ เพื่อแม่เลย แต่ผมไม่ได้กำไรแล้วหรอกนะผมบอกเลยคันนู้นขายไปไม่กี่พันอันนี้ผมซื้อมา สามหมื่น อันนู้นไม่กี่พันแม่คิดดูเอา ความดีของลูกเขย
ของมันดีอยู่แล้วหาเรื่องเสียเงินไปอ่ะ
รู้แล้วว่าของมาดี การเวลาผ่านมาของก็ต้องพังก็ต้องเสียไป
มันยังไม่เสียของมันใช้ได้เท
ของใหม่มันก็ต้องดีกว่าเดิม
ว
ดีกว่าเดิมแน่นอนมา
พร้อมที่จะเปิดหรือยัง
วันนี้เปิดยัง พร้อมยัง พร้อมยัง
พร้อมพร้อม
ไม่เต็มใจเลยฮะ
ข้าเสียดายของข้า
แทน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 นี่
เนี่ยนะ
เป็นยังไง วัยรุ่นอีกี้นี่เป็นยังไง
เนี่ยรถใหม่อะนะ
ดีกว่าสภาพเดิมเยอะ
โอ้โห ของข้าดีกว่านี้เยอะแยะ
โอ้โหนี่แน่คันนี้แน่นี่ สวยงามดูท่อก็แต่งฮะฮะเดี๋ยวยกลงก่อนไม่เป็นไร แม่เริ่มเกลียดแม่เริ่มเกลียดไม่เป็นไรเดี๋ยวยกลงก่อนมามายกลงกัน มา โอ้ให้ลองขี่ก่อนเถอะ ทำหน้ามันดีๆหน่อย
จะเอาของข้าไปขายแล้วซื้อรถกระโปรงโลมาเนี่ย
เรียกมันรถกระโปโล
มีโอมีโอไม่ใช่กระโปโล
มีโอ มีโอ
เออไม่ใช่กระโปโล
รถอีกี้รถอีกี้นี่บางโกนหน้าก็ ไล่เบามา คันเก่าขายแปดขายคันนี้มือซื้อมาสามหมื่น
อืม
แม่เพิ่งแม่ลองขี่ก่อนนะ
พันเดียวพี่ยังไม่ซื้อเลยเทียวหาเรื่อง
อ่ะ เหมือนกันขับเหมือนกันขับเหมือนกันลองขี่ก่อนขับเหมือนฟีโน่
ฮะ
ไป
โอ้ยแม่มันยิบ
เดี๋ยวดิ เอาเบิร์นเบิร์นไว้เบิร์นไว้ ไปลองขี่ดู คนเราต้องเปิดใจกันบ้าง
โอ้ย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 ไม่เอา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 
อ๋อ นี่แน่นี่แน่
ไม่เอาไม่เอาละ
เอา
ไม่เอาเลยเอาละ ไม่เอาเลยเอาค่ะเอาค่ะไม่เอาละ
เอา หนูสั่งซื้อให้เอารถหนูทิ้งเลย
เอารถอะไรก็ไม่รู้
เอา แม่
ข้าไม่เอาเอารถของข้ามาข้าไม่เอาละ
โอ้ จะแม่ทิ้งไว้งั้นได้ไงนะนะนะ
ข้าไม่เอาอะ
เอา
รถกระโปรงโลอะไรก็ไม่รู้ข้าไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปเอาข้าคืนมา
อะไร โอ้โหสั่งซื้อรถให้
ไม่เอาอะ
เอาคืนได้ไงก็ซื้อไปแล้วซื้อไปแล้วซื้อคืน
ไปไม่รู้เลยไม่รู้ไม่รู้ไปเอามาให้ได้ก็แล้วกันไปเลยไปเลย
โอ้โห
โอ้หาทำ รถอะไรก็ไม่รู้เอามาให้ข้าขี่ของข้าดีๆอยู่แต่แท้
ไม่เป็นไร ซื้อไม่ก็แมวอะไรวะ โยนทุ่มรถเราทิ้งทั้งนั้นเนี่ย คนไม่อยากจะร้องไห้แล้วเดี๋ยวไปเปิดเผยเปิดเผย เนี่ยทุกคนไป
หลอกข้าเลยเทว
ล้อเล่นเออนี่
มันล้อเล่นได้ยังไงเนี่ยของมันล้อเล่นไม่ได้นะเทว
นี่
ของ
ล้อเล่นดิ
ของข้าเนี่ยมันรู้ใจดีอยู่แล้วเนี่ยไปไหนไปกันเนี่ย
โอ้โหแต่ร้องไห้เฉย
โอ้ ก็เอารถอะไรมาก็ไม่รู้
โอ้โห
ข้าก็ต้องขนของไปสวนอีก
อัน อันนู้นก็ซื้อให้นะ
ไม่เอาข้า
กะเอามาแลกกันแน่
ไม่เอาไม่เอา
โอ้โหรถยังดีอยู่ไปว่าเขารถกระโปงโหลก ก็ต้องขอเราตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเรานะครับถะโหล่โถ่ดากนะครับผมเออเอา
โทษของการหลอกลวงโกหกแม่ยาย